มือที่สามน่ากลัวคือ มือที่สามที่มาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่แอบแฝง เพราะว่าความไว้ใจครับทำให้เราเลือกที่จะมองข้าม พี่คนนั้นน้องคนนี้เพื่อนร่วมงานคนนั้นเพื่อนในโลกโซเชียลที่ไม่เคยเห็นหน้าในชีวิตจริงแต่ คำพูดมากมายหวานซึ้งแอบทักทายกันหลังบ้านและก็แอบปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้เรารู้ เราไม่มีทางรู้เลยครับว่าการที่ใครสักคนมาสนิทกับแฟนเรา ลึกๆแล้วเขาคิดอะไรหรือเปล่า เขาถึงบอกว่าการวางตัวและความชัดเจนของทุกๆความสัมพันธ์ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก สนิทกันก็ยิ่งต้องให้เกียรติกันครับใกล้ชิดกันก็ต้องระวังในการเรื่องของการวางตัว มีขอบเขตและก็ไม่ถลำเส้นใคร สุดท้ายแล้วครับไม่ว่ามือที่สามจะมาในรูปแบบไหน มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า คนของเรา ไว้ใจได้แค่ไหนมากกว่าครับ ขอบคุณสำหรับเพจสำคัญไม่พอ